มา สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะพามาทำอันนี้นะถ่ายตะแคงกล้องหน่อยเนาะอันนี้น้ำยาเร่งรากนะจ๊ะ วันนี้ยายพินจะพามาดูจ้ะนี่จ้ะ อันนี้อีพีด่างขาวนะจ๊ะ ปลูกไว้ตั้งนานแล้วเขาเพิ่งจะมาลายสวยนะต้นใหญ่ๆใบฉีกก็มีนะถ้าเขาใหญ่ๆแล้วใบเขาจะฉีกนะอีพีด่างขาวนะ อีเนี้ยช่วงเนี้ยยายพินอยากจะมาบอกกับพ่อจ๋าแม่จ๋าว่า ช่วงเนี้ย ฝนเริ่มมาแล้วจ้ะ ฝนเริ่มมาแล้วไอเนี่ย ไม้ใบอะ ไม้ใบประเภทอันเนี้ยประเภทไอ้ ภูพวกประเภทไม้เถาน่ะเขาก็เริ่มจะงามกันแล้วใช่ไหมล่ะ เขาก็เริ่มจะงามกันแล้วเราอะ ถ้าเรามีต้นพันธุ์อยู่แล้วอะ เอาเรามีต้นพันธุ์อยู่แล้วตอนนี้สามารถขยายพันธุ์ไว้ได้แล้วนะจ๊ะอันนี้น้ำยาเร่งรากนะ อันนี้น้ำยาเร่งรากยายพินนะจ๊ะ นี่จ้ะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรละจ้ะ อันนี้คือภูแอปเปิล ยายพินมีภูแอปเปิลอยู่ต้นหนึ่งนะเนี่ยตัดเลยจ้ะ นี่ไกลปะอันนี้มีรากแล้วเนี่ยเอาเนี้ยแค่นี้น่ะ จึ๊บ ตัดเลยจ้ะไม่ต้องเสียดายจ้ะตัดเลยจ้ะจริงนะจ๊ะตัดเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า นี่จ้ะ สองท่อน สองท่อนนี่อันนี้เก็บไว้แค่นี้นะจ๊ะ ได้สามต้นแล้วถ้าเราตัดบ่อยๆเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะเห็นไหมน่ะ ตัดแล้วเขาจะแตกยอดจ้ะไม่ต้องไปเสียดายจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าพอเราตัดแล้วปุ๊บเขาจะแตกเลยนะแตกแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงให้อ้วนจ้ะ พอเลี้ยงให้อ้วนเราก็ได้ตังค์ใหม่ละอันนี้มีหลายยอดหลายครบ ตัดไหนจ้ะ ตัดไปเลยไม่ต้องเสียดายจ้ะจึ๊บใส่ไปเลย พอเราตัดไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นี่อันนี้รอยตัดไว้ใช่ไหมเนี่ยจึ๊บใส่ไปเลย อันนี้เราก็ไว้อย่างนี้รอร้อยเขาแตกใหม่นะจ๊ะ อันนี้ไว้ทำทุนจ้ะเราซื้อมาเราตัดเลยและอีนี้ อีนี้เอพีอีพีเซโบ นี่จ้ะเห็นไหมตัดแช่ไว้ก่อนเลยจ้ะครึ่งชั่วโมง อีพีอีพีด่างขาวตัดไปเลยไม่ต้องเสียดายจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วงเนี้ยเราตัดไปเลยเพราะว่าอากาศช่วงนี้ฝนกำลังมาใช่ไหม อีพี่ด่างขาวเนี่ย เลื้อยไปเดี๋ยวพอพอยอดใหญ่เดี๋ยวใบก็ใหญ่เองจ้ะเราไม่ต้องเสียดาย อันนี้เขามีรากอยู่แล้วจ้ะ แช่ไว้เลยจ้ะ เนี่ยอีพีด่างขาวแบบนี้เนี่ยถ้าเราตัดแล้วพอเขาแตกขึ้นมาใหม่เห็นไหมจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้คือเถานี้นะยายพินตัดปลายออกเนี่ยเห็นไหมจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าดูก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วสามารถขายได้แล้วจ้ะเนี่ย เปลี่ยนดินซะหน่อยเดี๋ยวพอเขางามๆอ่ะได้ยอดนึงหลายร้อยนะเมื่อก่อนยอดนึงเป็นพันนะแบบเนี้ยเนี่ยถ้าถ้าได้สวยๆแบบนี้ใบใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนดินให้เขานิดหน่อยได้เป็นพันจ้ะเนี่ยสอง เห็นไหมสวยไหมจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เก็บเลยนะอีนี้เดี๋ยวยายพินจะเปลี่ยนดินให้เขาสักหน่อยให้เป็นกระถางใหญ่ อีนี้กับอีพี่ด่างขาวแช่ไปเลยจ้ะ แช่ไปเลย เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงเราค่อยมาชำกันจ้ะแช่ไปเลยไม่ต้องใส่ใจ อีนี้อะไร อีนี้ไอ้นี่อะไรนะ มิวคอนฟุติ อันนี้ได้สองยอดจ้ะ แช่ไปเลยจ้ะไม่ต้องเสียดายจ้ะแช่ไปเลย และไอ้นี่เขามีข้อปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนดินเลยถ่ายถ่ายดินให้เขาเดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่จ้ะ นะ เราซื้อต้นเล็กๆมาแล้วเรามาตัดได้จ้ะเนี่ย เดี๋ยวพินพาไปดู ยอดที่เราตัดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยมิ้วอะนะ เดี๋ยวพอยอดที่เขาแตกขึ้นมาเนี่ยข้อนึงเนี่ย เดี๋ยวยายพินเอาให้ดูนะ ข้อตาหนึ่งอะเขาจะแตกขนาดเนี้ยน่ะ ไอเนี้ยก้านเดียวนะก้านข้อเดียวเนี่ยข้อเดียวแบบเนี้ยน่ะเนี่ยแบบเนี้ยน่ะ ตาอย่างเงี้ยเขาจะแตกมาเป็นอย่างนี้จ้ะเนี่ยเห็นไหม ดินปลูกก็ไม่ได้มีอะไรเลยจ้ะขุยมะพร้าวเรานี่แหละจ้ะเห็นไหมแช่น้ำยาเร่งรากก่อนประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็เก็บมาขายได้แล้วจ้ะจากต้นเล็กๆอย่างนี้นะจ๊ะเนี่ยอย่างยอดอย่างนี้เราก็ปลูกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตก แต่อีนี้ ไหนล่ะ แต่อีนี้อีพีเหลืองแต่อีพีเหลืองเนี่ยจะฉีกใบจะฉีกยาก แต่ที่ยายพินดูมานะของยายพินยังไม่ยอมฉีกเลยอีพีเหลืองเนี่ย เอาสองข้อเลยก็ได้ แต่ทางที่ดีข้อเดียวก็พอแต่เราให้โอกาสเลยเอาสองข้อเลย เอ้ย เอ้ย แป๊บหนึ่ง นี่จ้ะ แป๊บเดียวครับนี่จ้ะ อันนี้ครับ อันนี้นะอีพีด่างเหลืองอีพีด่างเหลืองจะใบจะฉีกยากจะไม่เหมือนอีพีขาวอีพีขาวพองามหน่อยก็ไอ้นี่ละอีพีเซบูก็ง่ายจ้ะ ไม่ยากเลยจ้ะตัดเลยเดี๋ยวช้ำเดี๋ยวเดี๋ยวก็ช้ำเลยเนี่ยช้ำก็กาบมะพร้าวใส่แล้วก็ช้ำเลยนี่แช่แช่น้ำยาเร่งรากเลยนะ พืชตะกวนตะกวนตระกูลเดียวกันทำกันไม่ยากแต่เหมือนกันและอีนี้นี่จ้ะ อันนี้อะไรนะอะไรไทคอนไทคอนอะไรยายพินก็จังยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะ อันต้นเนี้ยเขาก็ตัดได้เหมือนกันจ้ะแต่ยายพินไม่ตัดนะเนี่ย อันต้นเนี้ย เอาไปวางไว้ในป่าซะไอ้นี่แหละก้านเขียวแหละน้ำน้อยไปหน่อยนึงหลุดด่างเลย เขาแกนจัดไงยายพินลืมรดน้ำเขาเนาะนานจัดเลยเป็นครึ่งเดือนละจนดินแห้งผักๆเลยเนี่ยเขาก็ไม่ตายนะดินไม่มีอะไรเลยเนี่ยเพื่อนๆจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะเนี่ย อันนี้ต้นเขาใหญ่จัดละใหญ่กว่ากระถางเนาะยายพินก็จะมาเปลี่ยนจ้ะนี่จ้ะ เปลี่ยนดินใช้อะไร อุปกรณ์เปลี่ยนดินเปลี่ยนดินอันเนี้ย เปลี่ยนดินตัวนี้ยายพินใช้อันนี้จ้ะ กาบมะพร้าวจ้ะกาบมะพร้าวแช่น้ำเนี่ยใส่ไปเลยเยอะๆจ้ะ เพราะว่าอันไม้เถาพวกนี้เขาไม่ชอบดินใบกัมปูมากนะอันนี้หินภูเขาไฟจ้ะใส่ลงไปเลย เขาจะได้โล่งอันนี้ต้องการความโล่งโปร่งสบายจ้ะ แล้วก็ ดินใบกัมปูที่มีนิดหน่อยจ้ะพอนิดหน่อยเดียวพอ แค่นี้แหละ อุปกรณ์ปลูกของยายพินนะนะ ต้องการความโล่งแต่อันนี้เราก็ เนี่ยถ้าเราจะเราอยากมีหลายๆต้นเราสามารถยกยอดได้แล้วเนี่ย เห็นไหม แต่ถ้ารอให้เขาแตกเขาไม่แตกหรอกจากไม้ประเภทเนี้ย ไม่ได้มีอะไรเลยมีเพอร์ไลท์กับกาบมะพร้าวเห็นไหม ไม้ประเภทนี้เขาไม่ได้กินอาหารมากจ้ะโอ้โหยายพินใส่ไอ้นี่เยอะไปเดี๋ยวต้องเทออกหน่อยเนาะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โกยออกก่อน มันมันเยอะเกินไป เพราะถ้าเยอะเกินปากกระถางแล้วเดี๋ยวเขาก็โค่นแต่เขาก็โอนเพราะว่าเขายอดเขาหนักเขาโคนเนี่ยเห็นไหม แต่นี้เขาใส่ปุ๋ยละลายช้ามาเยอะมากเลยเนี่ยที่ยายพินซื้อมาเนี่ย ตามร้านต้นไม้เขาจะใส่กันแบบใส่ชาตินี้กินไปยันชาติหน้าเลยถ้าเป็นเป็นอันนี้ไม้พวกนี้เขาจะแข็งแรงจ้ะเขาจะแข็งแรงกว่าบอนสีถ้าบอนสีใส่แบบนี้นะจ๊ะ เน่าจ้ะหัวเปื่อยจ้ะนี่จ้ะแค่นี้แหละจ้ะ สวยงามไหมจ๊ะ นี่จ้ะแบบนี้เองจ้ะเห็นไหม แค่นี้เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็เอาน้ำยาเร่งรากลดเพราะยายพินไม่เพิ่มปุ๋ยแล้วปุ๋ยแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ ขนาดเราวางว่ากึ่งกลางนั่นแล้วและตอนนี้เราก็ปล่อยเลื้อยกับต้นไม้หรือเลื้อยกับเสาบ้านได้แล้วให้สวยๆงามจ้ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แพงมากเลยยอดขนาดนี้ขายได้หลายบาทนะเนี่ยตอนนี้มันก็ ถามว่ามันถูกไหมมันก็ถูกนะแต่ว่าถ้าเกิดเราขยันนะเราตัดเนี่ยแค่นี้เรายกยอดได้แล้วจ้ะ ยกยอดก็ก็ได้ต้นแล้วจ้ะข้อหนึ่งเนี่ยนับไปเลยเนี่ยหนึ่งข้อก็หนึ่งต้นหนึ่งใบก็หนึ่งต้นหนึ่งใบก็หนึ่งต้นจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางของยายพิน เพราะว่าข้างล่างเนี่ยยายพินจะไม่ใส่ดินเลยจ้ะใส่แต่กาบมะพร้าวกับพวกเออรู้แล้วว่าลืมอะไร ระรี ใส่อันนี้ลงไปด้วยจ้ะ ก็ความโล่งความโปร่งดินจะได้ไม่แน่นจ้ะ ใส่ลงไปเถอะไอ้พวกเนี้ยมันจะอมน้ำจ้ะ ถึงว่าเตรียมไว้แล้วลืมใส่ จะทำให้ดินโล่งจ้ะทำให้ดินโล่งดินไม่แน่นไม่มัดไม่แน่นแล้วก็อมน้ำไว้ได้แต่น้ำที่เราลดไปถ้าเรามีถ่านปุ๊บน้ำจะดูดซับเพราะว่าน้ำจะดูดซับ ถ่านจะดูดซับน้ำไว้จ้ะให้น้ำเย็นสบาย ให้น้ำขังอยู่เนี่ยเดี๋ยวยายพินจะปล่อยขึ้นต้นไม้ละ เห็นไหม แค่นี้ก็สวยงามแล้วจ้ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะจ๊ะ บางคนบอกเลี้ยงอันนั้นจะต้องใช้ดินอะไรเลี้ยงอันนี้ต้องดินเราก็ต้องดูด้วยว่าต้นไม้ที่เราเลี้ยงอ่ะเขาชอบอะไร ชอบดินแน่นชอบดินโป่ง นี่จ้ะแค่นี้เสร็จละ ปึ้ง เห็นไหม เลี้ยงต้นไม้ไม่มีขาดทุนจ้ะมีแต่สวยกับสวย อันนี้ใบใหญ่เท่ากระด้งเลยนะจ๊ะถ้าเลี้ยงนานๆน่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูแอปเปิลหรืออะไรก็ช่างอะตอนเราคิดว่าใบมันเล็กเล็กเล็กเขาเลี้ยงกันยังไงให้ใหญ่เขาใช้เวลาจ้ะ เนี่ยอีพีใบนี้ยายพินก็ชำตั้งโอ้โหตั้งแต่ หน้าฝนปีที่แล้วอะชำทิ้งทิ้งทิ้งไว้ตามกระถางเนี่ย เห็นไหมจ๊ะสวยงาม มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระถางอีพีต้นนี้ก่อนเนาะ อ้าวฉันใช้กาบมะพร้าวไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวจะกาบมะพร้าวก่อน เดี๋ยวกลับมะพร้าวผสมไอ้นี่ เปลี่ยนอีพีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวพามาเปลี่ยนอันนี้อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ นั่นละจ้าลูกจ๋า นะจ๊ะลูกจ๋านี่จ้ะ มาเปลี่ยนอีพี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 อีนี่กระถางมันแน่นไปนะจ๊ะ นี่จ้ะโอ้ย โอ้จ้าโอ้จ้าโอ้จ้า โอ้จ้าโอ้จ้าโอ้จ้า เก็บอันนี้ก่อน นี่จ้ะ ถ้าเป็นตระกูลพวกไม้เถาพวกนี้ไม่ต้องมีอะไรมากจ้ะกาบมะพร้าวจ้ะ พอแล้วแค่นี้ กาบมะพร้าวนี่ใส่ลงไปเลยแล้วอีนี้ รากนะโอ้โหรากเยอะมากเลยกระถางมันเล็กจ้ะ เราเปลี่ยนกระถางถึงในแกก็สวยละ ยายพินนะมีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งจ้ะถ้าต้นไหนยังไม่ได้ตังค์แล้วไม่ทำแล้วพอต้นไหนจะได้ตังค์สวยงามจะได้ตังค์แล้วทำใช่ไหม เอาอันนี้ใส่กาบมะพร้าวใส่ ดินไม่ต้องแน่นนะจ๊ะดินไม่ต้องแน่นจ้ะ ถ่านกะถ่านหุงข้าวใส่ไปนิดหน่อยจ้ะยายพินใส่ทุกอย่างนะถ่านหุงข้าวมันช่วยอมน้ำจ้ะ เพราะว่าไม้พวกนี้เขาชอบน้ำนะจ๊ะ ไม้ตระกูลนี้เขาชอบน้ำน้ำชุ่มๆดินอากาศชื้นๆนะจ๊ะ ที่ดินชื้นๆน่ะโรงเรือนชื้นๆน่ะเขาอยู่ได้จ้ะเขาชอบจ้ะ อย่างน้อยๆเราตัดไว้เนี่ยต้นนึงขายได้ร้อยสองร้อยสามร้อยมันก็ยังดีดีต่อใจจ้ะเนี่ย เห็นไหม ถ้าใครสนใจทักมานะจ๊ะ เฟซบุ๊กยุพินอยู่หอมจ้า เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์จ้าต้องการไม้สวยๆนะจ๊ะ ทักมาเลยจ้ะ เฟซบุ๊กยุพินอยู่หอมจ้าหรือเพจท่าวุ้งลังบอนสีจ้ะ พอเขาแตกใบอีกสองใบนะอีกสองใบใบฉีกยายพินก็ได้เงินแล้วจ้ะเนี่ย เห็นไหมง่ายๆจ้ะ หาเงินง่ายๆกับต้นไม้อะจ้ะ อย่างที่ยายพินบอกเห็นไหมสวยงามตามท้องเรื่องไหมจ๊ะ แค่นี้แหละจ้ะ และอันนี้ มา อันนี้พอใหญ่แล้วแบบนี้เนี่ยกระถางมันเล็กไปใช่ไหม กระถางมันเล็กไปอาหารมันเหลือน้อยแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางได้จ้ะเดี๋ยวกระถางใหญ่เนี่ยเดี๋ยวพินทำให้ดู อันนี้ใหญ่ปะ ต้องกระถางก็ต้อง balance กับต้นไม้นะจ๊ะไม่ใช่ต้นไม้ต้นใหญ่จะเล่งเท่งและกระถางอันน้อยเดียวถามว่ายายพินทำไมพูดจะเล่งเท่งล่ะยายพินชอบล้อยายพินไง ต้นใหญ่จะเล่งเท่ง อันใหญ่จะเล่งเท่งจะเล่งเท่งใช่ไหมจ๊ะ ใช่ <laughs> มาสวัสดีแฟนคลับหน่อยได้ไหมจ๊ะ อากาศร้อนๆใส่ชุดเยอะแฟนคลับยายพินต้องดีใจแน่แล้วมาดูหน่อยสิ ใส่รองเท้ามาด้วยนะเดี๋ยวถุงเท้าเปิดมาดูหลานยายพินแต่งตัวหน้าอากาศร้อนๆอย่างนี้นะ มาโอ้ ถ้าใส่รองเท้ามาด้วยนะแฟนคลับยายพินต้องดีใจแน่ๆเลยว่าหลานยายพินน่ารักจังอ่ะ ถ้าขนาดนี้นะจ๊ะเราเปลี่ยนกระถางอย่างนี้เลยจ้ะ เปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นต้นไม้ใหญ่ขึ้นก็อัพราคาขึ้นจ้ะ ถ้าแฟนคลับย้ายๆเห็นเห็นหลานหน้าตาแบบนี้ต้องดีใจแน่เลย บอกแฟนคลับด้วยนะเนี่ยอากาศร้อนต้องแต่งตัวแบบนี้นี่มาเดี๋ยวจะเป็นเอากล้องส่องให้ดูนะ นี่จ้ะ อากาศร้อนต้องแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยสวัสดีจ้ะสวัสดียังไงยืนห่างห่างกล้องก่อนนะอะสวัสดียังไงถ้าแฟนคลับดิพินต้องสวัสดียังไง
สวัสดีจากพ่อจ๋าแม่จ๋า
อะไรนะกวาก ฝากอะไรกดอะไรนะ
ฝากฝากกดกดคลิปกดไลค์ให้คุณยาย
กวากคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะจ๊ะเอายังไงเอาพูดใหม่ดิสวัสดีใหม่ดิ
สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายหนูด้วยนะคะนะคะ
หนูจะได้มีสตังค์
หนูจะได้มีสตังค์
เอาไปทำอะไร
เอาไปขายขนมค่ะ
เอาไปขายขนมหรือไปซื้อขนมนะคะบอกดีๆสิคะ เอาไปทำอะไร
ไปซื้อขนมค่ะไปซื้อขนม
เอาไปซื้อขนมค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
อาชีราบุญมีค่ะ
ต้องบอก what is my name พูดภาษาอังกฤษสิคะ
What is my name is Asmin Ashira Min
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
เคค่ะ
เคจ้ะ
ทำไงด้วยถามไปด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเน่เน่เน่จ้ะแฟนคลับมาดูเดี๋ยวขอถ่ายกันนะแฟนคลับมาดูว่าเปลี่ยนดินเปลี่ยนชลากำลังเปลี่ยนดินทำคลิปอยู่พอดีเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาบอนต้นโทรมๆให้แล้วจะให้ดูว่าดินมันแน่นเป็นยังไงจ้ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วว่าให้ดูว่าดินมันแน่นแล้วมันจะรากมันจะหด เนี่ยมาเนี่ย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 มา นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋านี่เด็กน้องไม่ใช่น้องลักหลานข้างบ้านมาถามว่าดินแน่นทำยังไง ผู้เฒ่าผู้แก่เราเนาะเดี๋ยวถ่ายนี่แป๊บหนึ่งนะ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเนาะบอนเนี่ยก็จะเลี้ยงกันตามภาษาเนี่ยดินแน่นปึกเลยเห็นไหม ดินแน่นอย่างเงี้ยพอออกดอกมาดอกก็เสียนะไม่มีเกสรนะ เราต้องเปลี่ยนดินวิธีการเปลี่ยนดินไม่ให้บอนช้ำนี่คือต้องเอาน้ำไล่อย่างเงี้ย ถ้าเราไปแงะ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 รากช้ำหมด อันนี้มันแน่นจัดแน่นจนคุยไม่ออกเลยนะ แป๊บ
อ๋อ
ไล่ไล่น้ำเอาน้ำไล่จนจนเนี่ยจนจนออกจนดินเนี่ย
ไม่ง่ายนะเนี่ยเนาะ
ง่ายไม่ยากเนี่ยเห็นไหมรากมันรากมันมีแค่เนี้ยรากมันตันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
รากมันมีหน่อยเดียวเนี่ย ถ้าเป็นบอนปกติรากมันจะเยอะถ้ารากอย่างเงี้ยมันตันแล้วดินมันแน่นจัด
จ้ะ
เราต้องเปลี่ยนดินด้วยเหรอฮะ
จ้ะต้องเปลี่ยนถึงปีเปลี่ยนโอ้ย
มันไม่โตแล้วอะของหนูอะมันไม่โต
ถึงปีแล้วเปลี่ยนเลยคว่ำทิ้งเนี่ยไหมดินมันจะแน่นแบบเนี้ย ไม่มีอะไรเลย โอ้โห
แล้วก็แล้วก็ปลูกใหม่ว่างั้นเถอะ
จ้ะ เสร็จแล้วเราไม่ต้องไปกลัวช้ำกลัวอะไรนะ น้ำฉีดเลยรากให้สะอาดเผื่อมันมีเชื้อโรคมีตัวอะไรตัวอะไรเกาะอยู่ที่หัวเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมไม่ต้องสงสารเลยถ้ามีใบเก่าๆตัดทิ้งเลยไอ้ไอ้ไอ้นี่ปิดน้ำให้หน่อยปิดน้ำให้หน่อยเดี๋ยวมันก็เดิน
มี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 หัว
เห็นไหมล้างให้สะอาดเลยอย่างนี้นะแล้วอยากปลูกให้สวยงามกว่าเดิมนี่จ้ะ อันนี้คือดินนี่อันนี้มีใบก้ามปูใบก้ามปูกับ ใบก้ามปูกับมูลสัตว์อะไรก็ได้แล้วเอาเทกายกับมะพร้าวใส่มันหน่อยนะ
เทเลยนะจ๊ะ
เออเอียกเนี่ยน้ำมันยังไม่ได้ออกมันแช่ไว้อันนี้คือกาบมะพร้าวกาบมะพร้าวที่เราจะใช้เราต้องหมักก่อนนะแค่เนี้ย
อ๋อ
ใส่กาบมะพร้าวไปบ้างถ้าเราไม่ใส่กาบมะพร้าวเลยดินมันจะแน่น
ของหนูน่าจะแน่น
แน่นตึก ใช่หนูหนูอย่าไปแงะนะถ้าแงะโดนหัวหัวมันจะช้ำเอาน้ำ
เกือบแล้วล่ะ
นั่นแหละเอาน้ำฉีดเนี่ย
บอกพ่อพาไปดูหน่อย
แล้วทีนี้เราอยากปลูกให้มันสวยให้มันเต็มกระถางใช่ไหม ถ้าเราเราอยากให้ไวเราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าแต่ถ้าใส่ปุ๋ยละลายช้าแล้วหัวมันจะเปื่อยบางคนบอกโดนขโมยหัวใช่ไหมพอถึงปีแล้วเนี่ยหัวมันเปื่อยไปเองเนี่ย
อ๋อ จ้ะ
มันไม่มีใครขโมยหัวหรอกบางคนซื้อบอนเก่ามาโอ๊ยเขาตัดหัวฉันเนี่ยมันหน่อยเดียวโดนโกงไม่ใช่เห็นไหม
อืม อืม
จ้ะ
อืม
อันนี้เลยอันนี้เป็นประธานอยู่กลางเลย ถ้าเราอยากจะให้ใหญ่ๆนะปึ๊บ อันนี้ใส่ไปหน่อยก่อนเวลาปลูกให้รากมันแผ่ๆอย่าใส่ดินให้เต็มก่อนถ้าใส่ดินให้เต็มก่อนมันจะแน่นเนี่ย อันนี้
นี่เทคนิคเทคนิค
แล้วก็อันนี้
อ๋อ
แต่เนี้ยมันก็จะเต็มกระถางบึ้ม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 เลย
อันนั้นมันมัดรวมกันแน่นตึ๊บ
จ้ะเนี่ยตอนนี้มันก็เต็มกระถางเห็นไหม
จ้ะ
มันจะง่ายเต็มกระถางง่ายกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าโกงของเขาใส่ให้หมด เพราะอันนี้เขามากวากผสมเกสรออกดอก
จ้ะ
ได้นี้ดอกก็ไม่มีทั้งเกสรตัวผู้แล้วก็ไม่มีกระเพาะตัวเมียเพราะว่าดินมันแน่นจัดมันไม่มีอาหาร
อ๋อ
ดินก็เนี่ยใบก้ามปูไม่มีอะไรเลยใบก้ามปูหมัก ไม่ได้ใบก้ามปูหมักใบก้ามปูผุผุกวาดจากโคนต้นมาแล้วก็ผสมขี้แพะเนี่ยอันเนี้ย
อืมขี้แพ้ด้วย
จ้ะแล้วก็ใบมะขามโคนต้นใบมะขามไม่มีไม่ต้องใช้ไม่มีใบก้ามปูได้ไหมใบอะไรก็ได้แต่อย่าใช้ใบทวงหนี้นะนั่นแหละใช้ได้ทุกใบ ดังนั้นต่างประเทศเขาไม่มีต้นกำปูเขาก็ปลูกต้นไม้กันไม่ได้เห็นไหมแค่เนี้ย
ใช่ใช่
ง่ายไหม
ง่ายมาก
พอมันงามแล้วปุ๊บมันก็แตกกอ
ถ้ารู้แล้วมันก็อย่างนี้เนี่ยอืม
ถ้าถ้าเนาะอันนั้นเราไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่มีทางไง
เราบางที ทฤ
ไม่มีทาง
บางทีไอ้ทฤษฎีกับปฏิบัตินี่มันก็มั่นมันเข้ากันไม่ได้เหมือนกันบางทีไง
ค่ะ ใช
เนี่ยถึงปีเราก็เปลี่ยนทีนึงถึงปีเราก็เปลี่ยนทีนึงแต่ถ้าเกิดโคนสะอาดเห็นไหมต้นนี้โคนมันสะอาดมันไม่มีไรแดงไม่มีต้นแมลงกวนถ้าต้นไม้ที่
อืม ครับ
เราลูดแล้วโคนมันจะสะดุดกึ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 ดน่ะแสดงว่ามันมีแมลงกวนมีไรแดงมีเพี้ยกวนเพี้ยก็จะอยู่ข้างบนถ้าไรแดงอยู่ข้างล่าง
แล้วเราต้องทำยังไงถ้ามันมี
ยาฉีดยาถ้าเราไม่มีเรามีต้นสองต้นก็หมัดหมายาหมัดหมาโรยโคนต้นเลย
ยาฉีด อ๋อ
แค่นั้นแหละ เลี้ยงบอนไม่ใช่เรื่องยากไรนี้เราก็เอาไอ้นี่เอาน้ำเวลาปลูกอะแค่น้ำอย่างเดียวอะบอนไม่ได้กินอย่างอื่นเลย
จ้ะ เปิดไหมเปิดไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวยกให้นะมันแฉะ
อันนี้เรียกบอลกระดาษเหรอเนี่ย
จ้า
เนี่ยอาเนี่ย
มันจะใหญ่ไปถึงไหนครับเนี่ย
โอ้
ใหญ่เยอะไหม
ก้านใหญ่วันละไม่มีแล้วใหญ่ๆ
ไม่มีต้นใหญ่แล้วไม่มีโอ้โหใหญ่มากอาสวย
เชือดหมดแล้ว จ้ะเมื่อก่อนขายต้นละสามพันสี่พันตอนนี้ขายต้นละสองร้อยสามร้อยมีโอกาสรีบซื้อเดี๋ยวถ้าแพงแล้วไม่มีขาย
ต้นนี้เท่าไหร่อ่ะ ต้นนี้เท่าไหร่
ตอนเนี้ย ตอนนี้ก็คงไม่ขายละ คู่บุญมาทำมาหากินมาตั้งนานแล้วจะ
พอได้ลูกได้ลูกได้เต้า
นั่นแหละ
ที่เอาลูกออกมาตอนนั้นนะนะ
จ้ะ เนี่ยจ้ะ
สามหมื่นขายไหม
ตอนเนี้ย สามพันยกไป
<laughs> ถูกใจว่าอยากซื้อว่าสามพันอ่ะ เดี๋ยวถูกหวยไม่เอานะสามพันอ่ะ
จ้ายังไงยาวินก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวขอคุยก่อน
เอาว่าเดี๋ยวสามพันเอาต้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวถูกหวยก่อน
จ้าจ้าจ้า
เยอะ